สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งใหม่ๆ ที่ผมก็สรรหาหาเรื่องมาทำเกี่ยวกับปูอีกแล้วเหมือนเดิม แต่จะเป็นการแตกลายไปเรื่อย จะอยู่บนพื้นฐานของคนกินอยู่แล้ว ที่มันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้วมากกว่า ปูแต่ละพื้นที่เหมือนกัน แต่รสชาติไม่เหมือนกัน มันมีความ different ของมันอยู่ คือมันเกี่ยวกับการ input ของสิ่งเหล่านั้น เกิดการ process ข้างใน ในเวลามัน output ออกมาคนละเรื่อง ถึงแม้จะเป็นสิ่งเดียวกันก็ตาม พอเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสินค้า และผมจะอธิบายให้ทุกคนได้รู้ว่าสินค้าเหล่านี้ก็มีให้เห็นณปัจจุบันตามร้านอาหารทั่วไป เมื่อกี้เราดูแล้วบรรจุภัณฑ์ผมใส่ในกระปุก ก็เหมือนทั่วๆไปที่เขาขายลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาจะใช้ปูม้าที่มีไข่ แล้วหนักกว่านั้นก็คือการหาปูไข่ ผมจะไม่บอกว่ามันราคามันจะสูงเพราะว่ามันหายากราคามันก็จะสูงเองโดยปริยาย ส่วนน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งใครจะทำเองหรือว่าจะหาซื้อมันก็มีขายนะแต่สูตรเนี้ยเราจะทำให้อินกับที่เราขายมากกว่าแค่นั้น จะเป็นตัวผู้ ผมบอกเลยนะครับเราจะชินกับการกินแบบต้ม มันทำให้เรารู้สึกว่าการกินแบบนี้มันดูเถื่อนไป เราไม่เคยเห็นว่ามีคนกิน มันไม่ใช่แบบว่าเอาปูดิบๆมากินเลย ก็คือมันจะผ่านกระบวนการทำอีกทีหนึ่ง คือแกะล้าง เราจะเอาปรสิตออกไปให้หมดไป โดยการที่เราแบ่งเป็นสองคราบทั้งหมดที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ยออกไปให้หมดเลยด้วยแปรงสีฟัน มันจะเหลือสิ่งที่สะอาด เราเอาไปแช่กับโซดาพักทิ้งไว้ แล้วก็เราก็มาทำน้ำปลาซึ่งที่จะเอามาดอง ก็คือเราจะเทโซดาทิ้งแล้วก็ใส่น้ำปลาใครดูใน YouTube อ่ะก็จะรู้ว่าวิธีการทำยังไง ก็คือมันจะเป็นวิธีการแบบนั้น แต่ว่าสูตรของใครของมัน ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้ แล้วผมจะตอบกลับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ไว้เจอหน้าสำหรับคลิปใหม่ สวัสดีครับ